สวัสดีครับ วันนี้ผมจะบันทึกนะครับ เราจะมาทดลองห่อผลจำปาดะ โดยเราจะเปลี่ยนสีถุงเป็นสีฟ้านะครับ ปัญหา หลังจากที่ผมทดลองส่งจำปาดะส่งออกนะครับ ไปให้กับลูกค้าต่างประเทศเนี่ย มันมีปัญหาหนึ่งที่ลูกค้า request เข้ามานะครับ ก็คือ สีผิวของผลสุกนะครับ คือปกติเราจะใช้ถุงนี้นะครับ ทุกๆ ปีผมใช้ถุงนี้ คือถุงดำ เป็นถุงเพาะ ถุงเพาะกล้าเนี่ยครับไซส์ใหญ่เลยนะครับ ทีนี้พอหลังจากที่เราใช้ถุงดำไอ้นี้ครับ ผิวที่เราจะได้หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวเนี่ย มันจะเป็นสีเหลืองนะสีเหลืองทองเลยนะครับ สวยงามผิวเนียนเปล่งปลั่งนะครับ แต่ปัญหาก็คือ หลังจากที่จำปาดะ เมื่อไปถึงปลายทางนะครับ หลังจากผ่านไป 3-4 วันนะครับ5 วันจำปาดะเริ่มสุกใช่ไหมครับ จากผิวสีเหลือง สีเหลืองทองเนี่ยนะครับ มันก็จะ ค่อยๆกลายเป็นสีเหลืองอมน้ำตาลนะครับ แล้วก็กลายเป็นสีน้ำตาลนะครับ เมื่อสีผิวกลายเป็นสีน้ำตาลหรือว่าน้ำตาลอมเหลือง หรือว่าเหลืองอมน้ำตาลเนี่ยครับ มันจะทำให้ลูกค้าไม่หยิบจับฉวยซื้อนะครับ เพราะว่าลูกค้า request มาว่า คือเมื่อตั้งบน shelf แล้วนะครับ ลูกค้าหรือว่าคนซื้อทานเนี่ยเขาจะรู้สึกว่ามันไม่ fresh มันไม่สด มันจะกลายเป็นสีผิวของผลไม้ ที่เหมือนกับบอบช้ำหรือว่า สุกงอมพร้อมเน่าเสียนะครับ ทีนี้เราก็เลยมาเปลี่ยนนะครับ ผมก็เลยมาเปลี่ยนเป็นใช้ถุง 2 แบบนะครับ อันนี้เป็นถุงหูหิ้วเนาะ ถุงหูหิ้ว อันนี้เป็นถุงพลาสติก แบบไม่มีหูนะ ขนาดที่ผมใช้นะครับก็คือเนี่ยครับ12คูณ26 นิ้วเนาะ12คูณ26 นิ้วครับผม โดยผมจะทดลองใช้2แบบนะครับ ตัวนี้จะค่อนข้างหนานะครับ และตัวนี้จะบางขึ้นมาหน่อย โดยจะเจาะรูนะครับ ที่ก้นถุงเพื่อระบายน้ำนะครับ เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีเจาะรูนิดนึงตรงบริเวณกลางถุงนะครับ อันนี้เป็นการทดลองนะครับ เพื่อช่วยระบาย อุณหภูมินะครับ โดยตัวนี้ผมจะใช้ห่อในดอก เขาเรียกว่าดอกหลั่นแรกนะครับ ดอกที่บานพร้อมชุดแรกนะครับ อันนี้ก็จะใช้เป็นดอกหลั่น2นะครับ เพื่อทำการแยกกัน หลั่นแรกกับหลั่น2มันจะบาน ห่างกันกี่วันเราก็บันทึกนะครับ สมมติว่าหลั่นแรกมาแล้ววันที่ 1 เราก็ห่อ หลั่นที่ 2 กว่ามันจะบานผสมเกสรเสร็จพร้อมห่อ หลังจากนั้นอีก 15 วันสมมุตินะครับ เราก็จะรู้แล้วว่าอายุผลรุ่นที่ 1 กับรุ่นที่2เนี่ยห่างกัน 15 วัน เพื่อที่เราก็จะง่ายสำหรับการเก็บเกี่ยวนะครับ อ๋อผมลืมบอกไปว่าทำไมเราถึงเลือกใช้ไอ้ถุงสีฟ้านะครับ ก็อย่างที่บอกว่า จุดประสงค์คือเราต้องการให้ผิวจำปาดะสุกเนี่ย เป็นผิวที่ออกเป็นเขียวอมเหลือง ไม่ใช่เขียวเข้มนะครับ เขียวเข้มคือเราไม่ต้องห่ออะไรเลยนะครับ มันก็จะไม่สวยนะครับ ผิวมันจะไม่สะอาดไม่เนียนนะครับ ทีนี้เราลูกค้าต่างประเทศเขาอยากได้เป็นเขียวอมเหลืองนะครับ หรือว่าเหลืองอมเขียวก็ได้นะครับ แต่อย่าให้เป็นเหลืองทั้งหมด เพราะถ้ามันเป็นเขียวอมเหลืองหรือเหลืองอมเขียวเนี่ย มันจะ เวลามันสุกเนี่ยมันก็จะไม่ดูน้ำตาล จะไม่ดูแบบช้ำเลือดช้ำหนองนะครับ จะไม่ดูแบบว่ามันเป็น สีผิวของผลไม้บอบช้ำ แล้วก็ พร้อมเน่าเสียนะครับ เราก็จะมาทดลองกันนะครับ แล้วก็ทำการบันทึกกันต่อไปนะครับผม อันนี้ก็วิธีการห่อก็ห่อเหมือนเดิมนะครับ ใช้แม็กเนี่ยพับเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็แม็กเย็บ ขนาดผลมันก็ ประมาณขวด กระทิงแดงนะ นี่คือผสมเกสรเสร็จพร้อมตั้งหนามนะครับ แล้วก็ห่อ อันนี้ก็จะเป็น ดอกรุ่นหนึ่ง นะครับ จะเป็นเครื่องหมายแบบนี้ ส่วนในพวกนี้คือ ดอกที่กำลังจะบานนะครับ ก็จะเป็น รุ่นถัดไปนะครับ ดอกพวกนี้เราก็ ก่อนหน้านี้ผมก็พ่น สารเคมี 2 ตัวนะครับ เป็นอะบาเมกติน เพื่อป้องกันพวกผีเสื้อกลางคืนนะครับ แล้วก็ พวกเมนโคเซปนะครับ เพื่อตัดเชื้อรานะครับ ก็คือหลักการก็คือพ่นกันแมลง ที่จะมารบกวนหรือว่ากัดกินวางไข่ไอ้ผลอ่อนของเรานะครับ แล้วก็พ่นพวกยากันเชื้อรานะครับ คือผมจะพ่นตั้งแต่ช่วงที่ ไอ้ตาดอกมันเริ่มตุ่มๆออกมาเลยครับ เพื่อป้องกันดอกนะครับ ช่วงดอกบานแล้วเราจะไม่พ่นแล้วนะครับ ช่วงดอกบานพวกเกสรตัวเมียเนี่ยบานเนี่ยเราจะไม่พ่นครับ เพราะว่าผมกลัวว่าสารเคมีมันจะไปรบกวนพวกละอองเกสรตัวเมียนะครับ แล้วก็จะเป็นการขับไล่แมลง ทำให้การผสมเกสรไม่สมบูรณ์นะครับ ผมก็จะ ยังไม่พ่นนะครับ แต่ผมเห็นในทุเรียนหรือว่าในพืชหลาย ๆ พืชเขาก็พ่นกันนะครับ ช่วงดอกบาน แต่ว่าในกรณีนี้ผมค่อนข้างกังวลว่าสารเคมีมันจะไปรบกวนการผสมเกสรนะครับ ก็เลยไม่พ่นนะครับ โอเคครับ